ที่นพดลนพดลพลิกพลิกแล้วเอา
สามหนึ่งแล้วเอาโดย
ผู้ชายต้องโอ้
เลแบนสองครับเลแบนหนึ่งก็ได้แก่น้องทราย
บอลทีมเดียวกันอยู่ครับ เคยเล่นบอลทีมเดียวกันอยู่สมัยส่งอบตพิจิตรครับ
คะแนนก็เปิดแล้วดูกันเอาเองเจ้าเที่ยวพต
สองสองปี ตั้งกลางมาที่ ประตูมาที่แดงแล้วครับ
เอาแล้วตอนนี้
ลองมาเล่นไป
ไปแต้มแล้ว
ลบทีมแล้วครับ
สองต่อสามแล้วหมู่เจ็ดจี้เข้ามา
ไปเอาครับครับโอ้โหเกือบไปครับ
แม่หมู่เจ็ดนี่ใช้ประเภทเด็กน้อยนะครับ
ออกนะครับบีหวัง
เดี๋ยวเจอหมู่หนึ่ง
เกือบไป
คู่ต่อไป
ลูกนี้ครับเดี๋ยว
สองจังหวะครับลูกนี้
ลูกครับ
เป็นแต้มของหมู่สอง
เตะขึ้นมาโดยธนกิจเอาลูกนี้เตะไม่พ้นครับติดไปที่บำรุงนอนยังตั้งทางขึ้นไว้จากไปแล้วมาที่บน
หน่วยล่าง
จอมทองตรงมาทางที่แดง
ยังได้อยู่ที่หมู่เจ็ดครับชนะมาแล้วเซตหนึ่งยังมีเซตที่สามหรือเปล่าอ้าวไปแล้ว
ไม่ได้ครับ
โค้ชบอกเอาใหม่เว้ย
เดียวครับไม่ยังไม่ลงจุดดูผู้เล่นบาดเจ็บครับ ไหนนะครับอ่า เลขานพดลนะครับกลับไป
เด็กเก็บบอลนะครับอยู่ในร่มมันก็ได้นะครับเออได้จะร้อนอีกตั้งห้าคู่
ให้มาเลยทีนี้
อ้าวยังยังอยู่แก้ไปก่อนแก้ไม่ทันแล้ว
นะครับนพดลรุ่งวัฒนะ
สี่เท่ากันแล้วตีเสมอเฉย มือล่างอ้าวรอดไปกลับมานำอีกทีครับ โดยน้องทรายคุณแม่ขอร้อง
นพดลสาทำหน้าประตูครับมงผู้สาประตูเอาพลาดแล้วครับตรงนี้
แม่โค้ชใหญ่มายืนติวเข้มอยู่ตรงนี้
พยายามสกัดมาได้ยังจุกจิกคุณลง
เสิร์ฟดีอ้าว หงายท้องไปเลย
ไปยังไงครับออกมามองไม่เห็นครับ
คู่ต่อไปครับระดับทีมชาตินะครับหมู่หนึ่งเล่น
สกัดมาได้ครับ
เจอกับหมู่หกบ้านไผ่พังพังไผ่
ไปรอดอยู่ผ่านเข้ากลางมาไม่พ้น
ยังได้อยู่ที่หมู่เจ็ด
เยี่ยม
หมู่เจ็ดแก้มาก่อน
ลูกพนมแล้วที่
ยังได้อยู่ที่หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดแก้แล้วว่ายัง
ติด ออกไปก่อน
ไง หมดไปแล้ว
สองครับดูครับไม่รู้จะเตะลูกไหนกันดีเอาเอาทำไมเอาเตะลูกนั้นออกไปก่อนครับเตะลูกใหม่ครับเอามาที่ไม่สนใจใครครับไปไปใหม่แล้วครับคาถาวุฒิเตะออกไปเลย
เจ็ดสี่โดยน้องชาย บอกสามทีแล้วก็มา ตั้งได้แล้วหมู่เจ็ดได้บุกแล้ว
ไปไทยชนะ
เอาหมู่สอง
สองไหน
หมู่สองขึ้นมาเอาต้องแก้แล้วนกไม่ทันแล้ว
จบที่นี่กี่โมงครึ่งสิบโมงเช้าหรือเปล่า สิบโมงครึ่ง ที่สามช่วงเช้าไปถ้าใครได้ชิงชนะเลิศ
หมู่เจ็ดมือล่าง
บ่ายสาม
เอา
ชิงที่สามก็สิบโมงเช้า เป็นลูกเตะมุมครับที่ไฟงามครับโดยสายฝนคทาวุฒิปากโตมามงสกัดปัดไม่ได้มงไม่ตรงกรอบครับวัดไปก่อนครับสายจอมทองยังได้อยู่นพดลนพดลอัดหรือเปล่าอัด
พรุ่งนี้รอบรองชนะเลิศนะครับใครที่เข้ารอบเป็นที่หนึ่งที่สองในสายก็ เจอกันเก้านาฬิกา
ไทยนะ
ตื่นทันหรือเปล่าลงเต็มๆเลยครับตอนนี้
ติดกันลงนะครับ
ต่อหน้าต่อตากรรมการอาจารย์บอยเลย
สกัดทำไงสกัดทุ่มยาวให้กับพอเอ แล้วก็สาโตมาเลยเบา ออกไปก่อนครับ
มาได้ตัวน้อย
สารจันทร์มาแล้ว
เจ็ดเท่ากันครับตอนนี้
เออแล้วก็หลบ
มือล่างเสริมดี อ้าวน้องทราย
รับจ้าง
น้องทรายว่าไง โอ้ยดีครับแก้มาแล้วครับตอนนี้
หญิงเอาตัดมุสาตู้รับไม่ได้แล้วก็เตะหัวไปก่อนหลุดที่แค่แล้วเกือบจะพลาดครับ
อ่า
ยังไม่ถึงพอเอ
เด็กเก็บบอลก็ส่งบอลให้ด้วยครับ
มาได้
บอลอยู่ตรงไหนเอ่ย
เอาแล้วครับที่ทุ่งน้อยแกะบอลมาได้บอลหลุดไปครับทุ่งน้อยแกะบอลส่งอุทัยอุทัยอุทัยเคาะขึ้นมาให้นพดลนพดลโดนแตะชีวิต
หมายเลขหกโดยน้องนก
กันไปไปยังไงกรรมการ
หมวกเหมือนกันครับสีขาวหมู่เจ็ด
ไปที่คาถาวุธ
แก้มาก่อนโอ้โหแย่งกันครับตรงนี้
สกัดไปเลยโดยลูกนี้เอาลูกหมุนมาเลยครับส่งมาไปเอาแล้วส่งมาไปเอาทำก็ได้ลูกนี้
ได้หนึ่งแต้มแล้วแต้มที่สองว่ายังไง ไปอีกแล้วเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดี
ไปเลย
เอาแล้วกลับมานำไปสองแต้มแล้ว สิบต่อเจ็ดสามแต้มขอเวลานอกเลยครับหมู่เจ็ดบอกขอเวลานอกเออเบรกเกมสักหน่อย
น้อยครับยังเบียดบังได้อยู่ครับ
เบรกเกมสักหน่อยเออพนักงานอบตดื่มน้ำปัสสาวะก่อนนะเตย
น้ำได้พักอยู่เลยครับ
เออ เออโค้ชดมยาดมเลยโค้ชไม่แก้เกมเลยนั่งดมยาดมเฉย แก้เกมดิ เออโอ้โหโถนักกีฬาพักโค้ชนั่งดมยาดมปืดปืดปืด
ยาวเลยครับลูกนี้
ดูแล้วโค้ชจะเป็นลมก่อนนักกีฬานะมั้ง
ได้พักผ่อนหายใจกันบ้างแล้วครับ
แม่ใส่เสื้อผู้นำหมู่สองครับแม่ คู่ต่อไปหมู่หนึ่งกับหมู่หกนะครับเตรียมตัวพร้อมเลยนะครับ ถ้าหมู่สองชนะเซตนี้นะครับจะเป็นเซตที่สาม
อ้าวมีอะไร
ตอนนี้หมู่หนึ่งก็ว่าง่ายเหลือเกินก็บอกให้รอก็นั่งรอตรงนี้แล้วครับ
มีการเปลี่ยนตัวครับ
หมดเวลานอกครับ โอ้ตายแล้วเคยเล่นทีมเดียวกันจริงไหมเนี่ย เออมาคนละสำนักเลยไอ้คนนึงจับมือไอ้คนนึงเดินเข้าสนาม อุ้ยเหนื่อยใจกับหมู่สองจริงว่ะ
ตัดโด่งยาวมาครับทิ้งมาให้กับศูนย์หน้าที่ทุ่งน้อยไปคนเดียวครับยังตัดเก็บ
โดยหมายเลขหกครับสุดสวย
เราตามแต่ไปที่สุมิตรสุมิตรตัดโด่งยาวมาครับ
น้องนกกับมือล่าง
ออก
นี่ครับสวยกว่าต้องคนนี้ตัวน้อยห้าเจ็ดหยอด หยอดขึ้นมาหลังจากแก้เกมแล้วหมู่สองต้องชนะอย่างเดียวครับเซตนี้อ้าว มีความหวังแม่โค้ชบอกเรียบร้อย
เป็นลูกทุ่มของทีมทุ่งน้อยครับ
เริ่มมีความหวังแล้ว
โอกาสได้อยู่มากครับเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดของทีมทุ่งน้อยดูครับ สำนักธน
หมู่สองมือล่าง ไปอีกแล้วระวังมะม่วงนะระวังมะม่วงโรงเรียนนะครับแม่
โดยชีวิต
แม่โค้ชแก้แก้เกมดีเหลือเกินครับนักกีฬาเล่นดีขึ้นทันตาเลย
หัวสกัดไว้ได้
แค่นั่งดมยาดมเฉยๆนักกีฬาก็เล่นดีซะแล้ว
โอ้จะไม่เอาเอวาง
เออ
เดี๋ยวก็ไม่มีใครทำกับข้าวไว้กินหรอก
เมื่อล่าง
กรรมการบอกให้ลุกขึ้นครับ
ยังได้อยู่ที่เอา ยังได้อยู่ที่ นก
โดย
ไม่ผ่านได้แล้ว
มหาราช โดน เป็นลูกเตะจากอุทิศสาดยาวไปครับ
เมื่อล่าง
ลูกสามตัวครับโอ้โห
อ้าวเสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดี
เด้ครับถ้าเด้งออกมานี่
เสิร์ฟดีซะแล้ว
ร้อนต้ม
เบอร์ล่าง
ไม่ยอมครับแม่จะได้ลูกแรกไปพลาดง่ายๆ
น้องซ้าย อ้าวเตย อุ้ยเตยบอกขอโทษด้วย เอาแล้ว เอาแล้วทำไปเล่นไปนะครับ
เอา
สิบสองต่อสิบสองแต้ม
มา
สายพิฆาต สาย
ยัง
นกตั้งได้ มาอย่างไงแกมาก่อนไปถึงไหนแล้วตัวน้อยตัวน้อยแกมา นี่นะเตะเลย เออโน่นไปหาแกเอาเองอยู่บนดาวอังคารนู่น
แกสอนผมอยู่ครับพอผมมาปุ๊บแกกินข้าว
โค้ชบอกเย็นไว้เออแก้เกมง่ายแล้วเกินเย็นไว้อย่างเดียวเลย
สบายแล้วนั่งกินอย่างเดียวแล้ว
สายพิฆาตมา
แน่นอนครับ
นี่แน่ ยังได้อยู่โค้ชถอยด้วยนะครับออกไปแล้ว เออเอาแล้วกู
เขาเดินแยก
ขอเวลานอกก็ขอเวลานอกหมู่สองขอเวลานอกก็ทนดูไม่ไหวแล้ว อ้าวแก้เกมนี่เดินไปไหนโค้ชอ่ะ เออเรียกเขามาดมยาดมไม่เอา
ที่สองผมได้
โอ้ยเรียกนักกีฬามาตัวเองยืนดมยืนดมปืดปืดนักกีฬาจะรู้เรื่องไหมอ่ะ
เปลี่ยนตัวครับเป็นการเปลี่ยนตัว
โถ เวรกรรม โค้ชหมู่สองแก้เกมง่ายเหลือเกิน
ผู้ใหญ่เมฆออกมา
เรียกนักกีฬามาดมยาดม
เดี๋ยวผู้ใหญ่เมฆบอกกูขออีกห้านาทีก็หมดเวลาพอดี
เวรกรรม
ประสาทโดยนะครับบอกลูกสาดโด่งยาวก็ไม่มีอะไรครับเอ้าลูกอะไรสกัดแพ้โอ้ยเน่งเน่งกันตรงนี้ครับแพ้ออกข้างไปได้ยังไงโอ้โหเสาลึกเลยครับ แพ้จากเสาลึกออกไปแล้วลูกประตูปัดได้ครับโอ้โหสุดยอดประตูปัดได้ แม่ลูกนี้ครับไม่ลูกยากยากดี กินยากครับพลาดได้ง่ายๆสาดยาวไปสกัดมุมเตะต่อต่อลูกนี้ก็โอ้โหลูกยอดดีครับของดีครับ
หมดเวลาพักแล้วครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมขอไปแล้วนอกฝั่งละหนึ่งครั้งนะครับในเซตที่สอง
ไอ้ทำเองก็ทำ
เออสามลูกเองเออเอาแม่
ถ้าไปทำบ้างนี่ก็เป็นลูกที่สามกับทีมอังคารรออยู่ครับ เจอกับพี่แหลมโลแน่
เอา สายพิฆาตครับ นี่ครับคนเดียวหลายแต้มแล้วว่ายังไงทันไหมทันไหมทันไหมโอ้
อ้าว
เอา
เก็บลงไปแล้ว
สิบสามสิบสองแล้ว เออได้ยินโค้ชสั่งไหมปล่อยปล่อยอ่ะ เออ เอาเอาเอา อะไรวะโค้ชแก้เกมอย่างนี้ก็ได้ด้วย เออบอกปล่อยปล่อยคำเดียวแก้เกมง่ายเหลือเกิน มือล่างเออโค้ชไปทางโน้นก็ช่วยเลยว่า เซตไว้ยังไงต้องแก้ไปก่อนเออเอาต่ออะไรแล้ว สิบสี่ต่อสิบสามหมู่เจ็ดนำใช่ไหม เอาแล้วแต้มสุดท้ายหมู่สองสู้เว้ย
ปาโด่งยาวมาประตูใหม่ก็โอ้โหปล่อยออกหลังไป
มือบน นกรับได้อ๋อถือว่ารับดีหยอดมาหมวกหยอดนี่ต่อจริงนกนี่อ้าวอ้าวสิบสี่เท่า เออนกบอกลงเหรอโถแสดงว่าอยากแพ้นี่หว่า มันร้อนนะดิไอ้เตยแกต้องเสิร์ฟข้ามอย่างเดียวนะเตยนะ โถน่าสงสารไอ้เตยวะ
แค่ตรงนี้ครับ
เอาสุดแรงเกิดเลยลบออกตัวก็ต้องเอาเอา
จะเป็นลูกทุ่ม
นี่นะ
ทุ่มน้อย
เอ้ยเตยเสิร์ฟข้ามไว้เอ้ยเตยเสิร์ฟข้ามไว้ ตายแล้วหมู่เจ็ดต้องมาจะดอกข้อนะไอ้เตยเสิร์ฟตั้งข้ามอ่ะ
ตอนนี้บ่ายโมงสิบสามนาทีครับ
เอา
ใครใจมามีการแวะเวียนได้เลย
นี่นะเสิร์ฟดีเอาย้อนย้อนมานกนั่งได้ ขึ้นมา หมวกขาวอีกแล้วหมู่เจ็ดแก้ไปก่อนยังได้อยู่นิ่งๆเอาไว้หมู่สอง หมู่เจ็ดหมู่เจ็ดต้องสู้แก้มาก่อนไม่ยังไง ซ้ายคุณแม่ขอร้องขึ้นมาซ้ายซ้ายยังได้อยู่ ตบแล้วหมู่เจ็ดโอ้โห สิบห้าเท่ากันพี่น้องเอ้ย
ได้ครับโอ้โหครับสนุกอย่างนี้ไม่ต้อง
แม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ครับ
แน่นอนครับ
ไอ้ตัวน้อยนโมตัสสะภะคะวะโต เล่นของนี่หว่ามือล่าง นกตั้งได้ ขึ้นมาแล้วหมู่เจ็ดไอ้ตัวน้อยขึ้นมา เลแบนเลแบนขึ้นมาเออว่าไงเอ้า อะไรวะชกบอลไม่ถูกได้แต้ม
ช้ากันอีก
เหนื่อยใจกับหมู่สองจริงว่ะ อะไรวะชกบอลไม่ถูกก็ได้แต้ม อ้าวเลแบนสองย่อยืดเอ้ยเสิร์ฟดี หมู่เจ็ดได้บุกแล้วว่ายังไงอ้าว อ้าวหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมพระพุทธศิลป์เซตที่สาม หมู่เจ็ดมาหมู่เจ็ดคนหนึ่งหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดมา เออเหนื่อยกันในเซตหนึ่งว่าแกเออเอา
เลือกออกจากเลือก